สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้จะพาทุกท่านมาดูที่ดินเปล่านะฮะบ้าน ทุ่งโฮ้งนะฮะ ตำบลจอมหมวกแก้วอำเภอแม่ลาวจังหวัดเชียงรายนะฮะ ก็เป็นพื้นที่ บ้าน สร้างบ้านนะฮะเป็นบ้านเก่าเนาะแล้วก็ได้รื้อไป ตอนนี้ก็เป็นพื้นที่เปล่า ก็ได้ล้อมรั้วลวดหนามไว้4ด้านนะฮะลูกค้า ด้านหน้าที่ดินก็จะหันหน้าไปทางทิศใต้นะฮะ ติดถนนสาธารณะแบบนี้อยู่ที่21เมตรเลยนะฮะ ส่วนด้านซ้ายที่มีต้นเงาะอยู่ก็ลึกเข้าไปอยู่ที่59เมตรนะฮะด้านขวานี่ลึกอยู่ที่61เมตรนะฮะ ความกว้างด้านหลังอยู่ที่15เมตรนะฮะลูกค้า แปลงนี้หลักโฉนดครบทุกจุดนะฮะเพราะว่า มีรั้วนะฮะมีรั้วลวดหนาม ทุก ล้อมไม่หมดแล้วนะฮะ อันนี้คือหมุดด้านขวานะฮะ แปลงนี้ก็จะมีเพื่อนบ้านทั้งซ้ายขวาเลยนะฮะลูกค้า เป็นชุมชนใหญ่นะฮะเป็นหมู่บ้านใหญ่ ก็ห่างเมืองเชียงรายก็18กิโลเมตรนะฮะ จะไปทาง สิงห์ปาร์คแล้วก็เด่น5นะฮะใกล้ฝั่งทาง ตะวันตกของเชียงรายนะฮะ ก็แปลงนี้ก็ห่างจากถนนลาดยางชล1003แค่150เมตรเองนะลูกค้า ก็เพื่อนบ้านมีทุกทิศทางนะฮะ ได้หน้ากว้างติดถนนนะฮะถนนคอนกรีตแบบนี้เลยนะฮะมีหลายทางนะฮะ ด้านซ้ายก็มีเพื่อนบ้านนะฮะ ภายในพื้นที่ก็จะมีต้นเงาะอยู่2ต้นนะฮะลูกค้า แล้วก็กล้วยนะฮะ อีก2เดือนก็กินได้แล้วนะฮะ ก็ดินแน่นนะฮะแถวนี้ก็เป็นพื้นที่ดั้งเดิมนะฮะ สามารถปลูกบ้านได้เลยนะฮะปรับพื้นที่ปลูกบ้านได้เลย ไม่ต้องถมนะฮะระดับพื้นที่เสมอถนน ก็อยู่ใกล้ถนนชล1003แค่150เมตรเองนะฮะเนี่ยตรงข้ามยังเห็นอยู่นะฮะ เป็นถนนลาดยางนะ แต่เมื่อกี้เราเข้าซอยนี้มานะฮะ น้ำไฟฟ้าหน้าที่ดินเลยนะฮะแปลงนี้ หน้ากว้างติดถนนนะฮะ ดินดำมากเลยนะฮะลูกค้าดินตรงจุดนี้นะฮะ เพาะปลูกนี่ ต้นไม้น่าจะขึ้นดีนะฮะ ด้านหลังของพื้นที่เป็นดงกล้วยนะฮะ แล้วก็ด้านหลังก็เป็นสวนข้าวโพดนะฮะลูกค้า มีเพื่อนบ้านนะฮะอยู่ซ้ายขวามีเพื่อนบ้าน ก็เดี๋ยวเราไปดูภาพมุมสูงกันนะฮะ ไปชมทางออกจาก แปลงนะฮะไปสู่ถนนด้านหน้านะฮะชล1003นะฮะ นี่นะฮะลูกค้าถึงแล้วนะฮะด้านหน้าของเราก็ เลี้ยวขวาก็เข้าเมืองเชียงรายนะฮะ ก็ประมาณ150เมตรนะฮะจากถนนชล1003นะฮะ เข้าซอยที่1นะฮะบ้านทุ่งโฮ้งนะฮะ ตำบลจอมหมอกแก้วอำเภอ แม่ลาวจังหวัดเชียงรายนะฮะ ก็ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจที่ดินแปลงนี้ก็ติดต่อสอบถามมาได้ที่ 0932927167 หรือว่าทักไลน์ว่าสัน .thailand นะฮะคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนโปรดติดตามต่อคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ